สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับเกี่ยวกับ Harmonic Pattern นะครับว่า Harmonic Pattern เนี่ยมันคืออะไรมันดียังไง แล้วมันสุดยอดมันเจ๋งยังไงนะครับ มันเป็นเครื่องมือผลิตเงินของเราได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาดูนะครับ Harmonic Pattern คืออะไรนะครับ ก็คือรูปแบบของกราฟนะครับ เป็นกราฟ pattern นะครับกราฟ pattern ไม่ใช่ Indie ไม่ใช่ EA นะครับ เป็น pattern ของกราฟนะครับ ก็จะมีรูปแบบต่างๆ มากกว่า 10 รูปแบบนะครับ แต่หลักๆนะครับก็จะมีเป็นปูนะครับ เป็น crab เป็น butterfly ผีเสื้อนะครับ เป็น bat นะครับ เป็นค้างคาว แล้วก็ Gartley นะครับ Gartley เนี่ยครับ ก็คือหลักๆมันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นรูปแบบของกราฟ pattern นะครับ ที่จะจับจุดกลับตัวนะครับ ก็จะมีจุด x จุด a b c d นะครับ แล้วก็ มีค่า Fibo มาเกี่ยวข้องนะครับ มีการวัดค่า Fibo มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็คือมันจะเป็นขั้น advance ของ Fibo อีกทีหนึ่งนะครับทำให้เราเนี่ยจับจุดกลับตัวของกราฟได้แม่นยำมากนะครับ แม่นยำมาก แม่นยำขนาดไหน Win rate นะครับ เราก็ search ไปดูนะครับHarmonic Pattern Win rate นะครับ เราก็จะเจอว่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ ทำสถิติไว้นะครับ อย่างเนี่ย80-95%เลยนะครับ win rate ค่อนข้างสูงนะครับ win rate ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ อย่างเนี้ยครับก็คือ Butterfly นะครับ จากการ test เนี่ยเกือบ 40,000 ครั้งนะครับ ตัวเนี้ย ชนะ 88%นะครับ แล้วก็แพ้ แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คือชนะเยอะมากนะครับ อย่างตัวเนี้ย 90%เลยของ bat นะครับค้างคาว แล้วก็ Gartley นะครับ 88%แล้วก็ตัวที่ชนะเยอะที่สุดนะครับ เป็นปูรูปแบบของปูนะครับ แต่อาจจะเกิดน้อยที่สุดนะครับ เกิดน้อยที่สุด หลักๆ ก็จะเกิด Gartley เยอะสุดนะครับ เยอะสุด Win rate สังเกตนะครับจะสูงมากนะครับ สูงมากตัวนี้คือ เขาก็ คำนวณมานะครับ เขาจัด เก็บสถิติกันมานะครับ เก็บสถิติกันมา แล้วก็ วิธีการสร้าง Harmonic Pattern สัก อันนึงเนี่ยมันทำยังไงนะครับ ก็คือ มันค่อนข้างจะยากนะครับ ค่อนข้างจะเป็นเทคนิคที่เป็นเทคนิคขั้นสูงเลย เพราะว่าเราต้องเข้าใจ ตลาดนะครับ แล้วก็มองกราฟเป็นดูกราฟออกนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆนะครับ อย่างขออนุญาตอ้างอิงนะครับพี่ ฟินนะครับฟิน Forex นะครับ ที่เขาสอนเอาไว้นะครับ ข้อดีของ Harmonic Pattern นะครับ มีจุดเข้าจุดออกชัดเจนนะครับ มี RR ที่คุ้มค่านะครับ Win rate นะครับ 60-70%นะครับ แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยในตลาด Forex นะครับ เทรดควบคู่กับ Price Action ได้นะครับ แนวรับแนวต้านปกติได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ อย่างตัวเนี้ยก็คือเลขเนี่ยจะเป็นเลขของ Fibo นะครับ ลาก Fibo ออกมาแล้วกลายเป็นจุด x จุด a b c d นะครับ จุดกลับตัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเราต้องสร้างขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมา แต่ละอันเนี่ยครับอย่างเนี้ยเราก็ต้องสร้างใน MT4 ลากออกมานะครับ ต้องรู้ pattern นะครับ อ่านกราฟตรงนี้แล้วก็รู้ว่า pattern เนี่ยเป็น pattern อะไรนะครับ pattern อะไรเป็น butterfly เป็น crab เป็น bat นะครับ เราก็ต้องรู้นะครับ แล้วก็ใส่ค่าต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่ขั้นสูงครับ มันไม่ได้เรียนกันง่าย ๆนะครับ แต่สิ่งที่ง่ายนะครับคือ IM Academy นะครับ IM Academy ทำไว้ให้เราหมดแล้วนะครับ 5 time frame M15 M30 H1 H4 Day1 นะครับ คือทำให้เราหมดแล้ว เราไม่ต้องไป เรียกอะไรไปตีกราฟเองนะครับ เราก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็ดูจากตรงเนี้ยที่เขามีให้เราเนี่ยครับ ได้เลย มันค่อนข้างจะแบบง่ายที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องทำเองอะ่ะ ทุก time frame เขาสแกนมาให้แล้วครับ เรามีจุดเข้าจุดออกหมดแล้ว เราก็แค่รอเข้าออเดอร์นะครับ รอเข้าออเดอร์ตามสัญญาณนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายมาก ได้เทคนิคที่เป็นของมืออาชีพ เทคนิคเจ้ามาเทรด โดยที่เราไม่ต้องสร้างเองนะครับ มันเป็นอะไรที่ Amazing มากสำหรับผมนะ แล้วผมก็ใช้งานมันมาตลอด และใช้งานได้ดีมากด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยเห็นผลลัพธ์ต่างๆนะครับ เห็นผลลัพธ์มากมายนะครับ อย่างนี้ครับ TP3 นะครับ คือจับจุด X A B C D นะครับ แล้วก็จุดกลับตัวเนี่ยเราก็เข้าออเดอร์นะครับ เข้าออเดอร์ TP3 นะครับ ตัวนี้ก็ TP3 นะครับ TP3 ตัวนี้ก็จังหวะที่ไปเนี่ยก็คือจะไป TP2 แล้วนะครับ ไป TP2 แล้ว ตัวนี้ TP3 นะครับ ตัวนี้ก็ TP3 นะครับ คือจับอัตรา win rate ของมันก็สูงนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายมากนะครับสำหรับ Harmonic Pattern ของ IM Academy นะครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ง่ายที่สุด แล้วก็เป็นเทคนิคที่ยากที่สุดนะครับ เทคนิคหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีทั้งของ Forex และก็ของ Cryptocurrency นะครับ คือตัวนี้ก็มีเหมือนกันจับจุด ส่วนของคริปโตก็จะวิ่งค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ วิ่งเกิดแล้วก็วิ่งค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ แล้วก็เราอยากรู้ว่าคนใช้งานไอ้ตัวเนี้ยเยอะขนาดไหนนะครับ เราก็search เข้าไปเลยนะครับ Harmonic IM นะครับ ก็จะเห็นคนใช้งานเยอะมากนะครับ เยอะมากจริง เพราะว่าเขาเป็นบริษัทที่อยู่มานานนะครับ อยู่มานานแล้วก็โด่งดังนะครับ โด่งดังตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีใช้งานมากมายนะครับ Harmonic Pattern นะครับ มีคนใช้งานมากมายเลยนะครับ มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ออกมาสอนนะครับ ออกมาสอนการใช้งานตัว Harmonic Pattern ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าเรียนรู้ได้นะครับ เข้าเรียนรู้ได้เลย นะครับ เยอะมากจริงๆครับ เยอะมากจริง อย่างคนนี้ก็จะเป็น อาจารย์ของ IM Academy โดยตรงนะครับ แล้วก็สร้างนักเทรดจากพันเหรียญไปล้านเหรียญมาแล้วนะครับ สร้างนักเทรด หลายหลายคนแล้วนะครับ คนนี้นะครับ ผมก็เรียนจากคนนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากๆ อันนี้ครับแมนนี่นะครับ คุณแมนนี่ก็ สอนเทรดนะครับ สอนเทรด เกี่ยวกับ Harmonic ครับ เป็น Expert นะครับ แล้วก็จะมี ท่านนี้นะครับ ท่านนี้ก็ เป็นนักเทรดอยู่ใน IM Academy เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของเขานะครับ แล้วก็เขาก็มีเทคนิคต่างๆของเขาเนี่ยเพิ่มเติม advance เข้าไปอีกนะครับทำให้เราเข้าออเดอร์เนี่ยแม่นยำมากนะครับ ตัวนี้แบบแม่นยำมากครับ แม่นยำมาก ครับ ก็ส่วนของ Harmonic Pattern นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ win rate สูง รูปแบบของมันก็เป็นแบบนี้นะครับ win rate สูงนะครับ แล้วก็ ถ้าจะทำเองก็ต้องไปซื้อคอร์สเรียน แล้วก็ศึกษา ใช้เวลานานกว่าจะทำได้นะครับ แต่เราจะทำได้แบบอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แค่ใช้งานโปรแกรมตัวนี้นะครับ มันก็จะสแกนให้เรานะครับ ครับ โอเค ผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ